สิบนาที เข้าใจไหม
เรามาจะไปไหน
ห้าม ห้ามหยิบกินเลยหมาม้าไปทำธุระแป๊บหนึ่ง
นอนหลับ Please subscribe and press the bell icon.
วันนี้หมาม้าจะมีบททดสอบยากมากๆให้กับ Chou-Hae ChouCram นะคะเดี๋ยวมาดูกันว่า Chou-Hae กับ ChouCram จะผ่านบททดสอบนี้ได้หรือเปล่า
จริงเหรอ
ใช่ค่ะมันยากมากเลยค่ะหนูอาจจะไม่ผ่านก็ได้ค่ะลูกแน่ใจอะคะหมาม้าเห็นมาเยอะแล้วที่เขาอัดคลิปเด็กๆที่ว่าให้เด็กๆอยู่กับขนมช็อกโกแลตแต่ไม่ให้กินมาแอบฟัง มาม่ายังไม่บอกกติกาทั้งสิ้นนะ ตอนนี้ให้เตรียมตัวกันก่อน เดี๋ยวดูซิว่าพี่น้องสองคนนี้จะเอาตัวรอดจากบททดสอบนี้ไปได้หรือไม่ เอ้ยอะไร นี่ โอ้ยหยุดก่อน มีเด็กคลั่งสองคนแล้วนะคะ Chou-Hae หยุด Chou-Hae ฟาว Chou-Hae ฟาว Chou-Hae ขี้ฟาวแล้วหยุดก่อน อันนี้คือการทดลองของเรา ก็คือเด็กๆสองคนเตรียมตัวนะ วันนี้หม่าม้าเตรียมช็อกโกแลตไว้ให้เยอะมาก เด็กๆสองคนนั่งนะ นั่งก่อนนะ นี่เป็นการทดลองของเรานะ วันนี้ขอทดสอบเด็กๆหน่อย
ว้าว
ว้าว
ดีมา
ฟังกติกาดีๆ ฟังกติกาดีๆนะ Chou-Hae ChouCram พร้อมนะ ฟังกติกาดีๆเลยนะหม่าม้าจะอ้า อย่าห้ามจับ ห้าม ห้ามหยิบช็อกโกแลตในจานนี้เลยหยุดก่อนมาม่าจะให้หนูช่วยเฝ้าช็อกโกแลตให้ม้าหน่อย สิบนาที เข้าใจไหม
เรามาจะไปไหน
ห้าม ห้ามหยิบกินเลยหมาม้าไปทำธุระแป๊บหนึ่งสิบนาทีห้ามหยิบกินหมาม้านับไว้ทุกเม็ดนะ เข้าใจไหมครับ
กัน
เข้าใจนะคะ ถ้าเกิดว่าสิบนาทีหมาม้ากลับมา มันอยู่ครบทุกชิ้นทุกเม็ด หนูจะได้ช็อกโกแลตอีกหนึ่งจานเลย
ชอบขอจานหนึ่งแทนได้ไหม
ได้สองจานได้สองจานเลย
ไม่เอาขอแค่หนึ่งจาน
ขอให้หนึ่งจานเหรอแต่หนูต้อง
ต้องมาขอแค่หนึ่งจาน
โอ้ไม่เลิกกันดีเนาะ แต่ลูกต้องไม่หยิบกินเลยนะ โอเคไหมคะสิบนาที ไหวไหมช่อคามครับ
บ่าย
ไหวไหมคะ Chou-Hae
ว้าวว้าวว้าว
ไหวนะ เริ่มแล้วนะหมาม่าจะจับเวลาแล้วนะ ห้ามหยิบกินเลย แล้วก็ห้ามลุกออกจากโต๊ะจากเก้าอี้
ทำไม
ให้อยู่ตรงนี้ ห้ามไปไหน โอเคไหม โอเคนะ เข้าใจไหมคะ
อะไร
เข้าใจครับ
อะไร
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
จับเวลานะคะ เริ่มค่ะ เดี๋ยวมามานะ ห้ามนะ ห้ามหยิบกิน ห้ามแอบหยิบกินนะ
อม
อ้าวมาบอกห้ามลุกจากโต๊ะจากเก้าอี้ฟาวแล้วอดกินเลยนะ แม่หิวน้ำ no no ไปนั่งไปนั่งเข้าไว้บอกแล้วให้เข้าไว้ ห้ามลุกออกมานะนั่งลงด้วยค่ะห้ามยืนค่ะนั่งลงค่ะ งั้นมาเริ่มต้นใหม่นะเมื่อกี้ฟาวแล้วนะต้องเริ่มต้นใหม่นะเพราะว่าลุกออกจากเก้าอี้ลุกออกจากโต๊ะช่องทำไปเลย ช่องทำฉี่ละ โอ้ยเบรกช่องทำฉี่ละทุกคน
ชิ้นเม็ดสีส้ม ทำไมไม่ รอแป๊บนึงค่ะบ๊าย
เราต้องกลับมาเริ่มกันใหม่นะแต่เมื่อกี้หมาม่าเห็น ร่องรอยของช่อครามที่มือมีสีส้มและ เม็ดสีส้มหลุดออกมาไม่รู้ทำอะไรกันไปแล้วบ้างเดี๋ยวต้องไปเช็คในเทปนะโอเคครับถ้าเกิดว่าไม่แตะต้องเลยนะเออของห้ามลุกออกไปจากตรงนี้เลยนะไม่แตะต้องเลยนะเดี๋ยวมากลับมาได้อันนี้หนึ่งจานแล้วก็ได้อีกหนึ่งจานเมื่อกี้ด้วยพร้อมนะ
พร้อมยัง
พร้อมแล้วนะครับพร้อมแล้วครับ ครับช่อแฮพร้อมไหมคะ
พร้อมคู่
พร้อมคุ เริ่ม
เฮ้ย เป่าไม่ฉุบไหม ยางยิงยาวปากกระเป๋าอีกตก ปังปัง มามาน้องลุกจากไอ้ มาหาช็อกโกแลตจะละลายอยู่แล้ว
เอ้ยหายไปไหนอ่ะ
ช็อกโกแลตจะละลายอยู่แล้ว
นั่งอยู่ที่เก้าอี้ให้เรียบร้อยยังไม่ครบเวลา ใครลุกจากเก้าอี้อดกิน อดกินนะชอบทำอดกินนะคะ
ก็คือเราจะเดินไป เนาะ ถึงข้างบนโอเค เบื่อจังเลย น้ำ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  มามาเมื่อกี้น้องแอบหยิบ
ไม่หยิบนะ
มาน้องจะไม่หยิบ เป็นข้าวไอ้นี่
มาวาวโลนี่
หล่ออะไรเนี่ย หลายรอบ โอเคได้แค่ชิ้นเดียวนะ
อ๋อ โอเค
ไม่ได้ ทำไมถึงสีนี้ไม่เหมือนเพื่อน
ห้า อันนี้เหมือนอยู่แล้ว
อันนี้ช็อกโกแลต ยังเชื่อว่าอันนี้ไปโดน ช็อกโกแลตหรือไม่มันละลายละลายมากกว่า
อะไรมาก
เบื่อจัง
นอนนอนหลับ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยตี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 
อ่า
ตีตีตีได้แค่ชิ้นเดียวแหละ ปัง อืม ลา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 อันเนี้ยของ Chou-Hae นะแต่อันเนี้ยของช่อครามทั้งหมดสองชิ้นนี้
ทั้งหมดเลยเดียว
เดี๋ยวก่อนช่อครามอันนี้สองอันของช่อครามอันนี้สองอันของ
อันนี้
Chou-Hae โน
อันนี้ก่อนแล้วค่ะ
ช่อครามหยิบได้แค่อันนี้ แต่ห้ามหยิบตอนนี้ อืม
อันนี้เหมือนโรเฮอันนี้เหมือน
ไปบอกมาสิว่ามันสิบนาทีหรือยัง ช่อครามเดี๋ยวก่อนข้างนี้กินหยิบข้างนี้ได้ห้ามกินตอนนี้
โอเควันนี้เดี๋ยวนี้ โอเค โอเคมาตรงนี้เฮโบ
โน แค่นี้พอนะเฮ้ย
โอเค
เฮ้ย ไม่มีคุณผู้ชมก็ไม่เห็นสิ
ฉันถือน้าถือแล้วกันได้ถือ
ห้ามหยิบนะ จะมอง
โอเคฮะลูกค่ะ โลกาเบโลเฮ
ฮะ
โลกาเบโลเฮ
เฮ้ยบอยนี่บอย
กดโลเฮอันนี้กดโลกามานี้
อันนี้สี เหลือง
กดโลกามานี้
ฟ้า เดี๋ยวก่อนอันนี้สีเหลือง
อันนี้
ฟ้าไปหาหมาก่อนนะ มามาสิบนาทีหรือยัง โอเค
โวคานิซาเปตตา
หยุดดึงขาแห่หยุด มาน้องกิน เอ็ม แอน เอ็ม เข้าไป มาเมื่อกี้น้องหยิบ เอ็ม แอน เอ็ม กินเข้าปากเยอะแล้ว มีวันหลังขอยี่สิบนาที เฮ้ยไม่แฟร์เลยอ่ะ
เด็กๆเด็กๆหมดเวลาแล้วมามาดูซิมาถามหน่อยตั้งแต่เราจับเวลามาเนี่ย
เฮ้ย
มีใครแอบกินเปล่า
ใช่ค่ะ
ชอบทางแอบกินเปล่าคะ
เอ๊ะ
อ้าวทำไมแอบกินล่ะแล้ว Chou-Hae แอบกินหรือเปล่า ตั้งแต่เริ่มอัดคลิปเลยนะตั้งแต่เริ่มอัดคลิปเลยเหรอแฮไม่ได้แอบกินเลยเหรอ จริงอะ จริงอะจริงเหรอ
ไม่กินแค่ชิ้นเดียวเสร็จแล้วก็ไม่กินอีกเลย
เอานั่นก็คือกินนี่นาว้ายเอ้
ไปกินกัน
ย
มา มาไม่ได้แข่ง
เอาเหรอน้องอยากลองชิมอ่ะ
ใช่ใช่คิส Please subscribe and press the bell icon.